ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมเด็จนักเลงโตหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ปีพุทธศักราช 2505 โดยอาจารย์ปฐมอาจสาครเป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอดด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลานเก่าของหลวงปู่ทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี 6. ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสกครั้งที่ 1 หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว 1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง 1. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง 4. หลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่ทาบนั้นท่านเป็นสหธรรมิกและเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สหธรรมิกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองระยองในอดีต ท่านโด่งดังมากๆ ในเรื่องสีผึ้งเขียว สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์สมเด็จแขนกลางนักเลงโต และพิมพ์นางพญา พิมพ์หลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ทุกครั้งที่สร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทาบก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาช่วยเพิ่มพลังจิตปลุกเสกทุกครั้ง จนอาจารย์ประถม จังหวัดระยองถึงกับพูดว่า ถ้าพระเครื่องหลวงปู่ทาบแล้ว ต้องถือว่าเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทิมด้วย เพราะหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกให้ทุกครั้ง โดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกลวด 8 ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึงตี 2ของวันใหม่ แสดงให้เห็นว่าพระเครื่องทุกพิมพ์ที่ทำพิธีปลุกเสกในครั้งนี้ เป็นพระเครื่องที่ดีที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง เพราะหลวงปู่ทิมท่านตั้งใจปลุกเสกให้เป็นอย่างดี พระสมเด็จพุทธกวัก หลวงพ่อทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2505 โดยอาจารย์ปฐม อาจสาคร เป็นผู้แนะนำ การตำ คลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระ ลักษณะ เป็นพระเนื้อผงผสมสีผึ้งเขียว สีเข้มดำ มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก มีทั้งแบบปิดทองคำเปลวด้านหน้าและไม่ปิด พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด โชคลาภค้าขาย มวลสารที่ผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลานเก่าของหลวงพ่อทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ 6. ผงดินมงคลของหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเล็บ วัดสารนาถ ปลุกเสกครั้งที่1 หลวงพ่อทาบปลุกเสกเดียว1พรรษาเต็ม ปลุกเสกครั้งที่2 ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง คือ 1. หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชานหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแรง 4. หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมอิสริโกรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหาไร่ และท่านได้นั่งปกปลุกเสกรวดเดียว 8 ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักฉันน้ำชา เพราะโดยปกติแล้วจะลั่นฆ้องทุกๆ 2 ชั่วโมง เพื่อให้พระคุณเจ้าได้ถอดสมาธิพักผ่อนอิริยาบถและฉันน้ำชาประมาณ 30 นาที แต่หลวงปู่ทิมท่านไม่เลย นับว่าพระรุ่นนี้น่าจะเป็นพระที่ขลังอีกรุ่นหนึ่งเท่าที่เคยสร้างมา สีผึ้งของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งจังหวัดระยอง เครื่องรางของขลังถ้าพูดถึงสีผึ้งคงจะต้องรู้ว่าอันดับหนึ่งที่นิยมกันมากก็คือสีผึ้งหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง โดยอานุภาพสีผึ้งของหลวงปู่ทาบเป็นที่โด่งดังมากด้านมหาเสน่ห์เมตตามหานิยม จนหลายคนต้องการกันมาก คาถาหลวงพ่อทาบในการบูชาสีผึ้งและอาราธนาติดตัว ถ้าจะต้องใช้สีผึ้งหลวงปู่ทาบในการทาปากให้ตั้งนะโม3จบพร้อมกับทาสีผึ้งที่ริมปากโดยว่าคาถาดังนี้ จิตติมัตติอะระหังปิยังมะมะ ใช้นิ้วมือแตะสีผึ้งทาปากตามที่ต้องการดังนี้ ให้ใช้นิ้วมือแม่มือแตะสีผึ้งทาปากกรณีเข้าหาผู้ใหญ่หรือผู้มียศ 2. ให้ใช้นิ้วชี้แตะสีผึ้งทาปากเมื่อจะไปหาคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือคนรับใช้ 3. ใช้นิ้วกลางแตะสีผึ้งทาปากเมื่อเข้าไปหาผู้สูงอายุหรือแม่ม่าย 4. ใช้นิ้วนางแตะสีผึ้งทาปากเมื่อจะไปหาสาวๆหนุ่มๆ 5. ใช้นิ้วก้อยแตะสีผึ้งทาปากเมื่อจะไปหาสาวน้อยหรือคนที่มีอายุน้อยกว่า ส่วนถ้าต้องการพกพาสีผึ้งติดตัวให้ใช้พระคาถาอาราธนาสีผึ้งเขียวติดตัวดังนี้ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วว่า อุกาสะสัมปติจิตติ มิตติอะระหัง พระขุนแผนสะพายดาบ หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ปีพุทธศักราช 2505 โดยอาจารย์ปฐมอาจสาคร เป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอด ด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลาน เก่าของหลวงปู่ทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี 6. ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสกครั้งที่ 1 หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว 1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง 1. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง 4. หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่ทาบนั้นท่านเป็นสหธรรมิกและเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สหธรรมิกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองระยองในอดีต ท่านโด่งดังมากๆ ในเรื่องสีผึ้งเขียว สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์สมเด็จแขนกลางนักเลงโต และพิมพ์นางพญา พิมพ์หลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ทุกครั้งที่สร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทาบก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาช่วยเพิ่มพลังจิตปลุกเสกทุกครั้ง จนอาจารย์ปฐมจังหวัดระยองถึงกับพูดว่า ถ้าพระเครื่องหลวงปู่ทาบแล้ว ต้องถือว่าเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทิมด้วย เพราะหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกให้ทุกครั้ง โดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกลวด8ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เวลา6โมงเย็นจนถึงตีสองของวันใหม่ ในบรรดาพระเครื่องเมืองระยองในยุคก่อนจะมีการจัดสร้างพระชุดเนื้อผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ถ้าถามนักสะสมรุ่นเก่า หลายท่านต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าอยากเจ้าชู้มีเสน่ห์ต้องหาสีผึ้งเขียว หรือพระปิดตาเนื้อผงคุกลักผสมสีผึ้งเขียว หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งมาบูชา รับรองเรื่องเสน่ห์เมตตามหานิยมนั้นสุดๆจริงๆ ในด้านเมตตามหานิยม มีคนง่อยอยู่ใกล้วัดกระบกขึ้นผึ้งคนหนึ่ง นับถือหลวงพ่อทาบ และได้รับพระพิมพ์พระปิดตาไว้องค์หนึ่ง หลวงพ่อทาบสั่งไว้ว่า ใช้ด้วยความศรัทธาและมั่นใจ ก็จะสำลิดผลทุกอย่าง ชายง่อยผู้นี้เป็นคนง่อยประเภท โดไม่รู้ล้ม มีภรรยาถึง6คน ทุกคนอยู่กับชายง่อยด้วยความสามัคคี ไม่มีเรื่องทะเลาะกัน จนเป็นที่อิจฉาของเพื่อนบ้าน กิตติศักดิ์เรื่องนี้เคยมีคนมาขอซื้อพระองค์นี้ แต่เจ้าตัวไม่ยอมขาย ในด้านอยู่ยงคงกระพัน ศิษย์ของหลวงพ่อทาบคนหนึ่ง ใช้พระพิมพ์สมเด็จที่หลวงพ่อทาบปลุกเสกติดตัวอยู่เป็นประจำ เคยถูกลอบยิงด้วยปืนลูกซองเต็มแผ่นหลัง แต่ไม่ระคายผิว มีรอยไหม้เป็นจุดเล็กๆเท่านั้น อีกรายหนึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยหลวงพ่อทาบ มีหญิงคนหนึ่งชื่อนางไม้ใจกล้า อยู่ที่บ้านหนองคอกหมู อำเภอบ้านค่าย ได้ออกไปเก็บผักเก็บหญ้ากลางทุ่ง ขณะนั้นฝนกำลังตกพรำๆ ฟ้าได้ผ่าถูกนางไม้สลบคาที่ เสื้อผ้าที่สวมใส่ไหม้ไฟ สร้อยเงินที่คอละลาย แต่พระพิมพ์หลวงพ่อทาบพิมพ์กีบบัวยังอยู่ปกติ ผู้ที่มาช่วยปฐมพยาบาลร่างอันสลบไสลของนางไม้ ต่างก็ตะลึงไปตามๆกัน อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลายรูปแบบของพระเครื่องหลวงพ่อทาบ มีมากมายหลายเรื่องในยุคนั้นจนเป็นที่กล่าวขวัญและเล่าลือกันทั่วไป พระปิดตาหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ปีพุทธศักราช 2505 มวลสารส่วนผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลาน เก่าของหลวงปู่ทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี 6. ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสกครั้งที่ 1 หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว 1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 ลายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง 1. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง 4. หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่ทาบนั้นท่านเป็นสหธรรมิกและเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สหธรรมิกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองระยองในอดีต ท่านโด่งดังมากๆ ในเรื่องสีผึ้งเขียว สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์สมเด็จแขนกลางนักเลงโต และพิมพ์นางพญา พิมพ์หลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ทุกครั้งที่สร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทาบก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาช่วยเพิ่มพลังจิตปลุกเสกทุกครั้ง จนอาจารย์ประถม จังหวัดระยองถึงกับพูดว่า ถ้าพระเครื่องหลวงปู่ทาบแล้ว ต้องถือว่าเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทิมด้วย เพราะหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกให้ทุกครั้ง โดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกรวด 8 ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึงตี 2ของวันใหม่ แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เข้มขลังโดยพุทธาคม เพราะหลวงปู่ทิมนั้นท่านปลุกเสกให้เป็นอย่างดี หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทาบ วัดกระบกขึ้นผึ้ง ปี 2505 รายละเอียดการสร้างและปลุกเสก โดยหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2505 โดยอาจารย์ปฐมอาจสาคร เป็นผู้แนะนำการตำคลุกเคล้าผงและกดพิมพ์พระพุทธคุณ อานุภาพสุดยอด ด้านมหาเสน่ห์ มหานิยม แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย มวลสารส่วนผสม 1. ผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบ 2. สีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบ 3. ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ของอาจารย์ปฐมอาจสาคร 4. ผงถ่านคัมภีร์ใบลาน เก่าของหลวงปู่ทาบ 5. ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมี วัดโพธิสัมพันธ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี 6. ผงดินมงคลหลวงปู่ทาบ 7. ผงโยคีฮาเลม วัดสารนาถ พิธีปลุกเสกครั้งที่ 1 หลวงปู่ทาบปลุกเสกเดี่ยว 1 พรรษาเต็ม ครั้งที่ 2 รายนามพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปลุกเสกณวัดกระบกขึ้นผึ้ง 1. หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รับนิมนต์เป็นประธานพิธี 2. หลวงพ่อหอมวัดชากหมาก 3. หลวงพ่อเย็นวัดบ้านแล้ง 4. หลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ได้เข้าสมาธินั่งปกปลุกเสกตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงประมาณ 2 นาฬิกาของวันใหม่ โดยเฉพาะเป็นครั้งแรกที่หลวงปู่ทิมรับนิมนต์มาปลุกเสกนอกวัดละหารไร่ หลวงปู่ทาบนั้นท่านเป็นสหธรรมิกและเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกันกับหลวงปู่ทิม ท่านได้สร้างพระเครื่องมากมายหลายพิมพ์ และจะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาปลุกเสกทุกครั้ง พุทธคุณ อานุภาพ สุดยอดด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม คงกระพัน แคล้วคลาด และโชคลาภค้าขาย หลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง สหธรรมิกของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ท่านคือหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองระยองในอดีต ท่านโด่งดังมากๆ ในเรื่องสีผึ้งเขียว สุดยอดเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน ผู้ใดมีครอบครองต่างหวงแหนสุดๆ วัตถุมงคลของท่านที่ได้อนุญาตให้จัดสร้างและปลุกเสกนั้นมีมากมายหลายสิบพิมพ์ แต่คนทั่วไปรู้จักกันเพียงไม่กี่พิมพ์ โดยเฉพาะพิมพ์พระปิดตา พิมพ์นางกวัก พิมพ์สมเด็จแขนกลางนักเลงโต และพิมพ์นางพญา พิมพ์หลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้ง ทุกครั้งที่สร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทาบก็จะนิมนต์หลวงปู่ทิมมาช่วยเพิ่มพลังจิตปลุกเสกทุกครั้ง จนอาจารย์ปฐมจังหวัดระยองถึงกับพูดว่า ถ้าพระเครื่องหลวงปู่ทาบแล้ว ต้องถือว่าเป็นพระเครื่องหลวงปู่ทิมด้วย เพราะหลวงปู่ทิมมาปลุกเสกให้ทุกครั้ง โดยเฉพาะหลวงปู่ทิมท่านเมตตาปลุกเสกลวด8ชั่วโมง โดยไม่หยุดพักตั้งแต่เวลา6โมงเย็นจนถึงตีสองของวันใหม่ แสดงให้เห็นว่าหลวงปู่ทวดรุ่นนี้เข้มขลังโดยพุทธาคม เพราะหลวงปู่ทิมนั้นท่านปลุกเสกให้เป็นอย่างดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่